รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ตอนอาบน้ำหรือยัง
มะลิของเล่นน่ะจะเล่นต่อไหมหรือไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วค่ะ
ไม่เล่นแล้วก็เก็บของนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เก็บสิคะ เปิดประตูให้หน่อยจ้ามะลิเอ้ย มะลิลูก
ค่ะ
ฮ่า
นานๆจะออกไปซื้อของสักทีย่าซื้อจนถือไม่ไหวนั่นแหละถึงจะเลิกซื้อ
หู ของเต็มเลย
คราวหน้าย่าเอารถเข็นไปตลาดด้วยดีกว่าเนอะมะลิเนาะ นี่ย่าซื้อโดนัทจิ๋วของโปรดของมะลิมาให้ด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ รักคุณย่าที่สุดเลย
เดี๋ยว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 ย่าไปล้างมืออาบน้ำก่อนนะไปข้างนอกมามีทั้งควันทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรค ยิ่งตอนนี้มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยต้องรักษาความสะอาดให้มากๆ
ได้ค่ะ อาบน้ำแล้วตัวเย็นๆมากอดกันนะคะ
ได้เลยลูก
เอาย่าล้างมืออาบน้ำต้องฟอกสบู่ด้วยนะไวรัสน่ะมันแพ้สบู่โดนสบู่เข้าไปตายเรียบ
ปู่ก็พูดไปอาบน้ำก็ต้องฟอกสบู่ใครบ้างอาบน้ำแต่ไม่ฟอกสบู่
หนูค่ะ <laughs> ลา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  หืม
มะลิ รู้ใช่ไหมว่าแม่โกรธเรื่องอะไร เก็บของเดี๋ยวนี้เลย
คุณย่า
ไม่ต้องเรียกหาใครไม่มีใครช่วย
จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันอยู่จ๊ะแม่ลูกท่าทางสนุกเชียว อุ๊ยอ่ะอุ๊ย อ้าว
คุณพ่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้จ้ะมะลิ
คุณพ่อไม่รักมะลิแล้ว คุณพ่อ
รักสิลูกรักมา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 กด้วยแต่คุณพ่อกลัวจะติดเชื้อโรคจากตัวคุณพ่อคุณพ่อออกไปข้างนอกมาทั้งวันนะไปโน่นไปนี่นั่งตรงนั้นนั่งตรงนี้ใช้แขนชนโน่นชนนี่คุณพ่อขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมากอดปลอบใจ
คุณพ่อ
จานขนมเอาไปเก็บในครัวด้วยจ้ะ ขนมที่กินเหลือเทใส่ถังขยะ จานเปล่าเอาไว้ในอ่างล้างจานนะลูก หยิบไม้กวาดให้ด้วยจ้ะ หยิบที่ตักขยะจ้ะ เอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้านด้วยจ้ะ เยี่ยมไปเลยคนเก่ง หนูทำงานทุกอย่างได้สะอาดมาก มามามาหอมที
คุณแม่ไม่กดมะลิแล้ว
อย่าอาบน้ำแล้วกอดย่าด้วย
เออปู่ก็อาบน้ำแล้วเหมือนกัน ปู่กอดด้วยคนสิ
เอารอคุณพ่อด้วยพ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จจ้า <laughs>
พวกเราแก๊งตัวหอมกอดกันนะกอดกัน
ทุกครั้งที่ออกไปนอกบ้านเมื่อกลับเข้ามาควรจะล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำสระผมก่อนที่จะสัมผัสกับคนในบ้านนะครับ